โหลสวัสดีครับ วันนี้ผมจะ มานำเสนอนะครับ PetShop นะครับ นี่คือ หน้าตาของ PetShop ที่ผมได้ทำนะครับ โดยมาถึงเราจะดูตัว Database ก่อนนะครับ ที่เราใช้ ใน Database นะครับ ผมตั้งชื่อนี้นะครับ ตั้งชื่อว่า Pro นะครับ และข้างในนะครับ Table ก็จะมี Table Admin Table Member นะครับ Table Product Table Type นะครับ โดยที่การสร้าง table พวกนี้นะครับ ผมได้ใส่ไว้ใน text file นะครับ นี่นะครับ ใส่ไว้ได้ใส่ไว้ใน GitHub ที่ผม แปะลิงก์ไว้แล้วนะครับ นี่ก็คือ table ของแต่ละตัวนะครับ ผมได้สร้างแยกไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวที่เราใช้ในการเชื่อม ทำเป็น localhost นะครับ คือเราใช้ XAMPP ตัวนี้นะครับ การทำเป็น localhost นะครับ โดยที่พอร์ตที่ผมตั้งไว้นะครับ จะเป็น หนึ่งสามศูนย์เจ็ดนะครับ ถ้าเป็นในตามโค้ดที่ผมใช้นะครับ อ่าก่อนอื่นก็ดูหน้าเว็บก่อนนะครับ หน้าเว็บก็จะมี แสดงรายละเอียดสินค้านะครับ แล้วก็มีรูปภาพนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเข้าสู่ระบบนะครับ นี่ก็จะเป็น user password ของ ของผู้จัดการผู้ดูแลระบบนะครับ นี่นะครับ โดยที่เราสามารถเพิ่มได้นะครับ อันนี้จะเป็นแบบว่า ไอ ดี นะครับ password ก็ ตัวตัวชื่อนะครับ ชื่อที่เราจะใช้ ครับ แล้วก็บันทึกไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้านี้ อันนี้เราก็สามารถ เปลี่ยน password ได้นะครับ โดยการเปลี่ยน password ก็จะแบบว่า ต้อง อันนี้จะเป็น new password ก็ confirm password นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เช็คนะครับ ก็บันทึกนะครับ แก้ไขพอเสร็จแล้วครับ นี่ก็จะประมาณประมาณว่าแก้ไขข้อมูลได้นะครับ อาจจะเพิ่ม ชื่อให้เต็มขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ไอ้สองตัวนะครับ แก้ไขไป ไปนี่คือการลบนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะหายไปนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการจัดการสมาชิกนะครับ สามารถเพิ่มได้ครับว่าเราจะเอาสมาชิกอะไรนะครับ ที่เป็นเบอร์โทรนะครับแล้วก็นี้จะเป็นใส่รายละเอียดที่อยู่อะไรเงี้ยครับ เข้าไป เขาจะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ แก้ไขได้นะครับอันนี้อาจจะว่า ใส่เป็น อะไรนะ ดี แล้วนะครับ ก็อัปเดตได้นะครับตรงนี้ ต่อไปก็จะสามารถลบได้นะครับข้อมูลที่เราไม่ต้องการ นี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น สายพันธุ์สุนัขนะครับสายพันธุ์สุนัขเราสามารถเพิ่มได้ครับว่าเราจะ ด้านข้างเราจะมีสายพันธุ์สุนัขอะไรบ้างนะครับ เช่นนะครับตาบอกมาดูนะครับ แล้วก็บันทึกนะครับนี่ครับหรือว่าเราจะแก้ก็ได้นะครับ เช่นเป็น โกลเด้นอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ต้องการเราก็ลบทิ้งได้นะครับ ประมาณนี้นะครับต่อไปจะเป็นรายการสุนัขนะครับ การเราทำการเพิ่มนะครับแล้วก็ใส่ชื่อสุนัขนะครับ ต่อไปจะเลือกสายพันธุ์ก็แบบว่า จะมีผมไปดูนะครับรายละเอียดก็ นิสัยของสุนัขอะไรประมาณนั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เลือกรูปภาพนะครับที่เราจะ เอามาใส่นะครับ นี่นะครับ ก็บันทึกนะครับ นี่นะครับ นี่แล้วก็แก้ไขได้นะครับจะเปลี่ยนเป็นชื่ออ่า สายพันธุ์นี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะแก้ไขได้ เปลี่ยนชื่อได้นะครับแล้วก็บันทึกนะครับ นี่นะครับ ที่แบบว่าเราเคย ทำไปแล้วแล้วแบบว่าเอ๊ะมันซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลบได้นะครับตรงนี้ ครับต่อไปก็มี ปุ่มโฮมนะที่แบบว่า กลับมาหน้าแรกตอนแรกอย่างนี้นะครับแล้วก็มีการ ออกจากระบบนะครับ นี่ครับแต่ตอนนี้เว็บไซต์ของเรายังไม่สามารถ คลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างเงี้ยได้ไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับผมจะให้ดูเป็นตัวโค้ดตัวอย่างนะครับ ในโค้ดของเรานะครับจะมี นี่คือ front end นะครับข้างในนี้จะเป็น back end back end ก็ดูคร่าวๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อ กับตัว database นะครับตัวนี้ก็ จะเป็นตัวที่ นี่จะเป็นคลาสนะครับ MySQL นะครับก็จะมี ตัวแปรต่างๆนะครับแล้วก็มีการสร้างฟังก์ชันนะครับแล้วก็ ให้ตัวแปรนี้นะครับใช้ชื่อ ใช้ข้างในเป็นตัวอันนี้นะครับข้อความนี้ ต่อไปนะครับการ Connect database นะผมใช้คำว่า connect นะครับ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นระบุ host ระบุ user ระบุ pass ระบุ name นะครับ ของตัว localhost เรานะครับ ต่อไปครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชัน delete นะครับ อันนี้จะมีการใช้ O O P นะครับ คือมีการสร้างคลาสมีการ ใช้ สร้างตัวแปร public อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างการใช้นะครับ ผมจะมาใช้ในตัว member delete นะครับ ก็คือลบข้อมูลของ member นะครับ ก็จะมีการ include ไฟล์เข้ามานะครับ ใช้แทน extend นะครับ แล้วก็จะมี object นะครับ object ที่เราสร้างไว้ก็จะเป็น new mysql นะครับ ก็เป็น object ก็เหมือนเป็นคอนนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีการดึงนี่นะครับ delete ของข้อมูลใน database นะครับ ดึงเข้ามาใช้ หลักๆตรงนี้ก็จะเป็น backend ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้จะแบบก็เป็น รายการสินค้า ตรงนี้จะเป็น product ของสินค้านะครับ product คือแบบว่าสายพันธุ์ครับเอ้ยใช่ขออะไรนะครับ type ก็จะเป็นนี่นะครับ สายพันธุ์นะครับ ส่วน product ก็จะเป็นสินค้าที่เราใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้จะเป็น เกี่ยวกับ member นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับ admin เลยนะครับ ในหน้า front end นะครับ เราก็จะมี show product นะครับ ก็มี การดึงข้อมูลจาก database มาใช้นะครับ นี่นะครับตรงนี้ ก็สามารถไปดู เพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ GitHub ที่ผมแปะไว้นะครับ ขอบคุณครับ